งานเร่งด่วนเพราะว่าพวกคุณคิวฮอตมากๆแนะนำตัวกันสักนิดนึงก่อน
โอ้ แม็กกี้เดชตะครับผม
ครับผมเออ
บังกล้องว่ะ
<laughs> ชอบมาก
เออ
เออบาสหัสณัฐครับ
แน่นอนว่าซีรีส์คุณกระแสดีมากๆเออเป็นไงบ้างความรู้สึกนั้นที่ตอนนี้แบบแฟนๆก็เรียกหาเลยคู่
อ่าครับ เอ่อรู้สึกอยากขอบคุณแฟนๆมากกว่าครับผมว่าเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดมาได้เทรนด์นี้มันเกิดมาได้เนื่องจากแฟนๆช่วยกันทำครับก็โอ้ล้านทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์รวมๆกันก็ห้าล้านหกล้านแล้วครับ
อืม อืมอืม
ต้องขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคือส่วนตัวพวกเราคือในหน้าเซตหรือหน้ากล้องพวกเราทำเต็มที่แล้วแล้วพอก่อนจะ
อืม
on มันไม่มีโอกาสที่จะไปแก้อะไรแล้วเรา
ใช่
เราก็ภาวนาให้ทุกคนชื่นชอบแล้วผลออกมาก็คือทุกคนชื่นชอบจริงๆก็อยากจะ
อืม อืม
ใช่ขอบคุณ
ขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับขอบคุณมากๆที่สนับสนุนพวกเราครับขอบคุณครับ
อืมเป็นไงบ้างพอได้ทำงานด้วยกันแล้วเคมีเคใจมันเข้ากันอยู่แล้วแหละเนาะเราชอบอะไรคล้ายๆกันไหม
โอ้โหถ้าเกิดถามว่าชอบอะไรคล้ายกันไหมทุก
อืม มัน
ทุกอย่างทุกอย่าง
อย่าง ทุกอย่าง
เออเห็นไหมนี่คือความเข้ากันของทั้ง
ใช
ใช่ใช่ครับ
คู่ไง
่
ใช่
เออพอจบซีรีส์ไปแล้วอ่ะเราจะได้เห็น moment ของทั้งคู่แบบไปทำกิจกรรมด้วยกันหรืออะไรอย่างงี้ด้วย
โอ้
อ่า
กันไหม
ต้องมีอยู่แล้ว <laughs> ต้องมีอยู่แล้ว
ก็ต้องมีเรื่อยๆครับคือทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะมี
ใช่
YouTube ด้วยมีแก๊งด้วยมีเกมด้วยมีแบบ
YouTube มีเกมโอ้โห
อืม
หลายๆอย่าง
ออกกำลังกายโอ้โหหลายอย่างนะครับ
ใช่หลายอย่างเราเราไลฟ์ใช้ไลฟ์สไตล์ร่วมกันได้
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยไปด้วยกันยาว
ถ้าสมมติให้แฉกันคนละเรื่อง อยากแฉอะไรพี่แม็กแล้วพี่แม็กอยากแฉอะไรพี่บาส
แฉอะไรเหรอแฉเหรอ
เออ แฉเลย
อ่า อ่าเอาเอางี้ดีกว่าผม
อืม
สำหรับพี่แม็กซ์นะฮะทุกคน
จะแฉอะไรวะ
ทุกคนอาจจะแบบเห็นว่าเฮ้ยดูแล
อืม
spoil น้องแต่ว่าจริงๆแล้วพี่แม็กก็ค่อนข้างมีกฎระเบียบเหมือนกัน
อืม
เออ
อ่า
เป็นคนเจ้าระเบียบ
ก็ก็เป็น feel แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากให้อยากให้น้องอยู่ในกฎระเบียบด้วยทำ
แล้วก็จะอ่ะพูดภาษาบ้านๆคือดุนิดนึง
ดุนิดหน่อยอ่า
แบบนี้แบบนี้หนอดุพี่กิ้งเดินดูนะดูนะ
เออ
เนี่ยคือสิ่งที่ทุกคนเห็นแต่
อ่
เออ
ว่าเวลาสมมติว่าเราเฮ้ยเริ่มเดินออกสักครึ่งก้าวละอ่ะมา
า อืม อืม
จะเริ่มจะตัวจะเตือนแล้วจะเตือนแล้วแบบว่าเอ้ย
ละมาละ เฮ้ยอ่ะก็มี
หรอเธอเตือนเรื่องอะไร
ใช่คือแบบบางทีสมมติอ่ะสมมติว่า
อืม
แม็กจะอยู่กับความถูกต้องเออคืออย่างนี้เลยดูไม่ใช่แม็กว่ะ
อ่า เออ
ไม่
ดูไม่ใช่แม็กว่ะ
มันไม่ใช่เลยเออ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 
เออแต่สมมติว่า หน้ากล้องอาจจะแบบเฮ้เฮ้เฮ้เออแต่ผมหลังกล้องอ่ะสมมติว่าสมมตินะสมมติมี
อ่า
อืม
ใครมา late หรือมาสายเงี้ยแม็กก็แบบเอ้ยเดี๋ยวคุยกันหน่อย
อ่า เอาความจริงเลยแล้วกันผมเคยมาสายไหม
อืม
<laughs> ผมเคยมาสายเพราะว่า
<laughs> สาย สายระดับหนึ่ง
อ่านระดับหนึ่งปุ๊บวันนั้นคือพี่แม็กนิ่งมากเลยเฮ้ย
เออ
อืม
เราก็
แล้วเรารู้ไหมว่า
เรารู้เรารู้
รู้รู้หงอยมาตั้งแต่โทรแล้ว
พี่ผมใกล้จะถึงแล้วพี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อืม
เออ
แต่ว่าพอมาถึงก็แกก็จะแบบเฮ้ยนิดนึงมัน
อืม
เออ
ไม่ได้นะว้าต้องก็คือสอนน้องคอย
อืมอืม
เออก็คือแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวคุยกันหน่อยเออ
ดูแล อ่าเดี๋ยวคุยกันทำงานก่อนด้วยนะ
เหมือนทำงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
อ่าทำงานก่อนด้วยนะ
แต่ตอนทำงานก็คือมุกก็ยังปกติแหละเออ
แต่ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนอย่างนี้เลย
เออเออ
แต่คุยกันไม่ใช่เรื่องซีเรียสแต่แบบว่าเราไม่อยากให้
อืม
ใครมาว่าเรา
อืม ใช
เราอยากดูน่ารักกับทุกคน
่
ตาย
ใช่
อะไรเงี้ย
แล้วไม่น่าเชื่อ
ไม่แต่แต่ตอนแต่ตอนดุก็คือไม่ได้ดุนะก็คือ
เออ
ไม่ได้ดุ
พูดแบบเนี้ย
เออพูดแบบเอ้ย
แต่ว่ามันมีความซีเรียสมากขึ้นอืม
ใช่มีความซีเรียสขึ้นนิดนึงแบบว่าเออเดี๋ยวคราวหน้าสายเนี่ยไม่เกินสิบห้านาทีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราจะได้แบบนู่นนั่นทำงานกันตามเวลา
อ่า เออ หรือแบบ มาก่อนสิบห้านาทีไหมเออ
เอออย่างสมมติแม็กมาก่อนแม็กก็นั่งนอนในรถหลับไปอะไรอย่าง
ใช่
อ่
เงี้ยอะไร
หลังๆ
า
ประมาณนั้น
ผมก็เอาง่ายเลยก็คือเดี๋ยว
มาก่อนวันหนึ่งเลย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นง่ายเกิน
อ๋อเอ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 อ
หลังๆก็คือเอาง่ายก็พี่วันนี้ผมไปด้วยนะพี่
อืม
เออก็คือมามาหาที่
อ่า
โอเคมาหาที่บ้านเลย
บ้านแล้วก็ไปพร้อมกัน
อ๋อคือถ้าสายก็ไม่เป็นไรสายคู่
ถ้า late ก็
อ่ะ
late พร้อมกัน
ทีนี้ทีนี้หมดปัญหาแล้ว
อันนี้คือวิธีแก้ปัญหา
ใช
ใช่ใช่ซึ่ง
่
เออ
ซึ่งหลังๆก็มาพร้อมกันบ่อยใช่ครับ
ใช่ใช่จริง
อ่าเขาอยากไปกับเธอหรือเปล่า
ผม
ๆเออ
ก็ก็ไม่รู้
เออ
สาววายเป็นสาววาย
สาวว่าสาวว่าอย่างเงี้ย
แอบเหยินเมื่อปิดไหม แอบเหยินแอบเหยินอ่า
เออเอออ่ะแล้วอ่ะแสบ้าง
แฉบ้างเหรอก็
เออเออเออ
แซว
อืม
นี่แหละก็ซนละมั้งผมว่าเออ
จะประมาณซนๆดื้อแบบจริงๆไม่ได้ดื้อนะคือเคยได้ยินข่าวลือ
อืม
อ่า
เอาว่าเออได้ยินข่าวลือว่าเขาดื้อหรือว่าแบบว่าซนๆหรืออะไรเงี้ยจริงๆพูดคำเดียวก็รู้เรื่อง
เออ
อืม
เฮ้ย
เออก็เลยไม่รู้จะไม่รู้จะโมอะไรแบบเขาเรียกอะไรไม่รู้จะเผาอะไรอ่ะ
เขาดื้อ
เมื่อก่อนอาจจะดื้อแต่ว่าตอนนี้ก็
เมื่อก่อนอาจจะดื้อเดี๋ยวนี้คือคำเดียวรู้เรื่อง
ใช่
โอ้ยแสดงว่าเขามีใจ
จะเอาว่าจะเอาว่า เป็นปากมันเหยิน
โอ้ย
เออก็คือแบบก็คือคุยกันส่วนมากก็คือจะเป็น
อ่า
ใช่
ใช่ครับ
การคุยกันมากกว่า
แต่แต่ของเราเราแบบเราคุยกันเราเคลียร์จบเลย
อืมอืม
อืม
คือสมมติว่าสมมติแม็กจะดุเขาอย่างเงี้ยก็เออเดี๋ยวนิดๆนะพอจบก็คือจบ
อืมอืมอืม
จบเลยใช่
จบก็คือจบ
เคยมีงอนไหม
โอ้โห ไม่ไม่
ไม่งอนเหรอไม่น่ามีนะ
โอ้ยไม่เลิกเลยว่ะ
ไม่มีไม่มี
เออ ไม่เลิศเลยเหรอต้องงอนกันหน่อยเหรอ
ไม่เลิกเลยอ่ะเออ
คู่อื่นมันต้องมีงอนกันดิ
จริงเหรองอนอะไรอ่ะ
เออมีไหม เอาจริงเคยงอนพี่แม็กบ้างไหม
ไม่งอนนะมันไม่รู้งอนอะไรมันสนุกกันทุกวันเลยอ่ะ
งอนอะไรไม่มีงอนอะไรงอน เออ
มันสนุกเกินไปอ่ะบางทีอ่ะ
เออฉัน
มันสนุกเกินไปจริงบางทีไม่รู้จะงอนอะไรด้วย
เคยรู้เรื่องไหนล่ะ รอรอแต่ทุกอย่างก็คือใช้การพูดคุยกัน
เออ
ใช
มากกว่า
ใช
เอ่อ
่
แต่เวลาโหมดซีเรียสก็คือคุยกันซีเรียสจริงจังก็คือ
ก็คือแบบยืนคุยกันแบบเอออะไรยังไงยังไงไม่นั่งคุยด้วยยืนคุย
ใช่ ใช่ยืน
รอ
จริงไม่เคยนั่งคุย
ใช่ นั่งไม่ได้แล้วมันต้องขึ้นมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
นั่งไม่ได้ยืนคุย
ใช่เวลาคุยกันจบปุ๊บก็คือจบแค่ตรงนี้แล้ว
เออ
ใช่
เราก็เฮฮากันต่อ
เออ
แต่เธอก็กลายเป็นคู่ฮอปแห่งปี
ไป
ฮอปแห่งปีเลยเหรอขนาดนั้นเลยเห
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
เธอเธอต้องไปดูใน
รอ
X หลายๆคนแบบข้างของคู่เธอมากๆเลย
โห
จริงเหรอ
ขอบคุณฮะ
เฮ้ยเฮ้ยฮอปเลยเหรอ
อ๋อ
ไปแล้วแล้วแล้ว
แต่นะคุณเริ่มไหนแล้วเหรอ เฮ้ยเวลามันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
โอเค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 
เอาแกแล้วแกแล้ว
เอางี้มีอะไรอยากจะบอกกันแล้วกันไหมคะขอแบบฮอปเลยแบบฮอปเลย
แบบฮอปเลยเหรอ
เออ
ก็อยากให้น่ารักอย่างนี้ต่อไป
โอ้ยเขาน่ารักอยู่แล้ว
อืม
เออก็อยากให้น่ารักอย่างนี้ต่อไปไง
เขาอ้อนไหมเขาอ้อนไหม
อ้อนไหมเหรอ
อยากฮอปดูสิ ชงนะอยากฮอปเอง
ประมาณแบบเสิร์ฟกูหน่อยเสิร์ฟกูหน่อย
ตรงเนี้ยเสิร์ฟหน่อย
กูรีบ อ่ะมีไหมมีไหมมีอ้อนมีอ้อนแบบมี
มีอะไร มีอ้อนบ้างไหมหรอก็จะเป็นเวแบบพี่ทำอะไรอยู่แบบโทรมาทุกวันทุกวันโทรมาฮัลโหลพี่
นะ โทรทุกวัน ฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่
เออฮัลโหลพี่พี่ทำอะไรอยู่อะ
เออเออ
เล่นเกมไหมครับหรือเล่นเกมไหมพี่อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ส่วนมากก็คือจะเล่นเกมด้วย
เนี่ย
เล่น
กัน
ใช่
ไม่มีเขา
เกม
ใช่
บอกว่าเออให้เธอน่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเธออาจจะบอกอะไรเขา
อืม
อ่าเดี๋ยวผมจะน่ารักให้พี่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
เออ
ของอะไร นี่ถ้าไม่ติดว่ามีงานต่อนะ
เออ
จะคุยได้สองชั่วโมง
เออน้อยไปสองชั่วโมงอะ
เออ ไม่เอาหมด อ่ะแน่นอนก็ฝากฝากแฟนๆหน่อยแล้วกันสำหรับคู่เราเนาะหลังจากนี้ให้แบบติดตามกันไปเรื่อย
อ่า
ได้ครับผมก็ซีรีส์ก็ไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับผม
จบแล้ว
FoureverYou Project นะครับเพราะรักนำทางนะครับก็ยังไงสามารถดูย้อนหลังได้ที่ วี ที วี นะครับผมดูพวก่เราทั้ง
ใช
แปด คนเลยนะครับมีโจฮันนอร์แม็กกี้บาร์อยู่ในนั้นด้วยยังไงก็ฝากเราแล้วก็ฝากทุกๆคนด้วยฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วยังมี part สองอีกนะครับรอติดตามด้วยนะครับผมเฮ้ยอ่าเหยินแล้วเหยินแล้ว
เออ เหยินรอเนี่ยเหยินรอ
เอ้ยเหยินรอเลยพูด
เออ
part สองปุ๊บเฮ้ยเออเหยินรอ
เหยินรอเลยเออ
อ่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะดู part สองก็ต้องวนกลับไปดู
เออ
part แรกทั้งหมดก่อนนะครับผม
เออมันไทม์ไลน์มันตึ๊บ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 มันจะอินสุดๆเลยใช่หรือใครดู
ใช่มันมันเรียงต่อกัน
part แรกจบแล้ว
ตกใจเลย
ย้อนกลับมาดู part แรกอีกรอบนึงก็ได้เพราะว่า
อ่า
สนุกสนุก
มันเรื่องมันสามารถย้อนดูวนได้
อ่า แล้วมาดู part สองแล้ว
ย้อนกลับมาดูรอบแรกอีกรอบนึงก็ได้
อ่าไปแรกอ่า
เออไม่ต้องดูแล้วเรื่องอื่น
เออ
ไม่ต้องดู
เลยก็ดูเรื่องนี้อย่างเดียว
วนวนวนเลยวนวน
วนจริง
เออ จะมีเต้าหู้แจกมีน้ำเต้าหู้แจกไหมเนี่ย
โอ้
มีน้ำขิงมีน้ำขิงเราดิวน้ำขิงไว้น้ำหูหูเราไม่ดิว
น้ำน้ำรู้น้ำรู้
เออ
ดูมีอายุเนาะน้ำขิง
ในน้ำขิง
น้ำน้ำขิงเนาะเออ
เวลามาแล้วเวลา
เออขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ไม่ใช่เวลาของ
ขอบคุณนะ